เบิ้ลมันจะไปโบกี้เดี๋ยว
นิสัยนะ
ลายประมาณนี้ครับ
นี่มีลายซ้ายใช่ไหมเนี่ย เยี่ยมเลย หนักเป็นลูกนี้พัดเปิด
นิสัยจริงๆเลยคนเนี่ย
วาสนามีน้อย
แพ้อะไรนะ
โอ้โหนึกว่าลงบุญกรรมมาแล้ว เอาไปยี่สิบพอ
เรียกว่าลงไปแล้ว สี่เลย
ให้ห้าสิบเลย
ลงไปแล้ว
ให้ห้าสิบไปถือว่าพัดดี แต่ว่าแพ้เนี่ยลูกบีบเนี่ย
ก็จบแล้วเอาสักมุมนี้สักมุม
ชนกัน
เบอร์ดี้เบอร์ดี้
โอ้ยเนาะ
โบกี้ไม่ใช่ไม่ใช่ double โบกี้กินละ
พัดอะไรนี่
แล้วลูกก็
พัดพา
ดอก
นี่
อะไรลูกล้อมยังไม่ไปเลย
รู้แล้วว่ามันไม่ลงไง
ทำไมรู้อ่ะทำไมรู้เอาไป พัดไม่ลงโอเคไม่ต้องเอา
เล็กกับพัดพาเนี่ย
พัดแบบนี้ไม่ต้องเอา
มีสองคนได้ละพา
สองคนสองคนสามแล้วประตูเอาประตูไม่เกี่ยว ซ้ายขวา ไม่ลงไม่ลง
เอาหัวหน้าเขาโอ้ย
เย็นหมดเลยว่ะพัดไม่รู้เรื่อง